เออเฮ้ยโย่สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะมาแจกไอ้สกินสองห้าสามสาย story นะ ก็ใส่หน้ากากสีแดงมีเขาเรียกชื่อเทียไม่รู้ แล้วก็ติดซามูไรด้านข้างนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้า Converse ไอ้เหี้ยที่ไม่ได้ลงคลิปเกือบอาทิตย์นี้แบบว่าตอนแรกว่าจะลงละไอ้เหี้ยทำไว้นานละแม่งป่วยไอ้เหี้ยตอนนี้เสียงแม่งคัดจมูกจัดดูดิไอ้เหี้ยเสียงมันโคตร boxing อะคุยเดี๋ยวก็เพิ่งแบบจะฟื้นตัวนึกได้ว่าไอ้เหี้ยอัดคลิปไว้ยังไม่ได้ตัดลง วันนี้ก็จะลงเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมจะอัพไฟล์ลิงก์โหลดไว้นะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับแบบโคตรเท่โคตรอันตรายครับไอ้เหี้ยใส่แล้วเลียวแน่นอน ตัวนี้ก็ขอสิบไลค์พอครับไม่ขอมากครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแจกต่อนะครับสาย story ถ้าอยากได้สกินไหนก็เมนเมนไว้นะครับ เดี๋ยวเผื่อแบบโดนตาโดนใจว่ามาทำให้อะไรเงี้ยแล้วแจกเลย ก็ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันสกินหน้าผม เจอกันวัยรุ่น
พวกกู triple F for real อย่ามา talk shit the real fuck enemy you feel และเดี๋ยวมึงจะโดนกู kill พวกมึงยังกระจอกมึงยัง easy ให้กูได้ดี you wanna be me พวกกู heavy มึงยัง baby.